หลังจากที่พระเอกได้มาเจอสมบัติของท่านเทพเซอหยวนที่ได้ทิ้งเอาไว้แล้วเรียบร้อยซึ่งสมบัตินี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากๆเป็นสมบัติคล้ายๆ teleport สามารถเคลื่อนที่ไปยังดวงดาวต่างๆได้ตามใจนึกกันเลยทีเดียวในตอนนี้พระเอกไม่รอช้านะครับที่จะขอให้ท่านอาฟูผู้นี้พาตัวเขามุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนั้นมันก็จะเป็นโลกมนุษย์นั่นเองจะรับรู้ถึงข่าวข่าวญาติพี่น้องของเขาที่ยังอยู่ยังโลกมนุษย์ในตอนนี้พระเอกไม่รอช้ามุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันทีเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นพระเอกก็มุ่งเดินทางมาถึงจนได้สถานที่แห่งนี้มันก็จะเป็นทวีปเฉียนหลงเป็นดินแดนของตระกูลชินที่พระเอกนั้นได้เคยดำรงอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับสถานที่แห่งนี้มันก็จะคึกคืนมากกว่าปกติด้วยเนื่องด้วยที่มันก็ไม่ได้มีภัยพิบัติมากมายในการเข้าโจมตีดินแดนแห่งนี้แล้วก็เลยทำให้ผู้คนอยู่อย่างสงบสุขสุขสบายกันไปแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกก็จะสัมผัสได้ถึงพลังจิตของปีศาจในการรับใช้ของเขาซึ่งปีศาจตนนั้นก็จะเป็นปีศาจมณีมังกรนะครับผมในตอนนี้มันก็สามารถกลายร่างเป็นร่างครึ่งคนครึ่งปีศาจได้แล้วซึ่งที่มาในวันนี้ตัวมันเองก็รู้สึกดีใจมากๆไม่คิดเลยว่าจะสามารถได้มาพบเจอกับพระเอกในโลกมนุษย์แห่งนี้อีกครั้งแต่พอพระเอกได้ถามถึงตระกูลฉินของเขาว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างในตอนนี้ปีศาจรับใช้ตนนี้ก็ถึงกับไม่กล้าที่จะพูดบอกกับพระเอกไปแต่สุดท้ายก็ต้องยอมที่จะบอกกับพระเอกไปอยู่ดีว่าตระกูลชินของพวกเขาในตอนนี้มันกำลังเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วพระเอกไม่รอช้ารีบกลับไปที่ตระกูลของเขาแต่ก็ได้เจอแค่กับพี่ชายคนที่สองเท่านั้นนะครับเนื่องด้วยที่พี่ชายคนโตรวมถึงท่านลุงเฟิงและก็ท่านพ่อของพระเอกนั้นทั้งสามคนได้มุ่งเดินทางและก็ก้าวขึ้นไปยังสู่โลกปีศาจโลกอมตะแล้วเรียบร้อยจะเหลือเพียงแค่พี่สองของพระเอกนั้นที่คอยดูแลรักษาตระกูลชินเอาไว้ยังโลกมนุษย์แห่งนี้แต่อีกไม่นานก็คงจะต้องก้าวขึ้นไปยังสู่โลกอมตะโลกปีศาจเหมือนกันและในเรื่องที่สงสัยของพระเอกเกี่ยวกับตระกูลชินของพวกเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่ชายคนที่สองของพระเอกก็ได้บอกความจริงกับพระเอกไปว่าปกติก่อนหน้านี้พวกเขานั้นก็อยู่อย่างสงบศึกนั่นแหละแต่หนึ่งโดยที่มันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรมันมีปีศาจของจักรพรรดิเผิงส่งตัวมายังโลกมนุษย์มากมายทำการเข้าโจมตีเล่นงานพวกเขาแถมมันก็ยังเอาขโมยเอาสมบัติมากมายของตระกูลชินของพวกเขาไปอีกด้วยและในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันก็แข็งแกร่งมากๆเหล่าคนในตระกูลชินของพวกเขาเลยไม่สามารถโจมตีต่อสู้รับมือกับมันได้ก็เพียงทำได้เพียงแค่ปล่อยมันไปเท่านั้นมันก็ยังดีที่มีตระกูลจือหยางก็ยังคอยปกป้องรักษาตระกูลชินของพวกเขามาตลอดถึงแม้ในอดีตทั้งสองตระกูลนี้ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าถูกคอกันสักเท่าไหร่แต่ในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรตระกูลจือหยางได้มาร่วมเป็นพันธมิตรของพวกเขาคอยเข้าโจมตีต่อสู้กับพวกปีศาจมารของจักรพรรดิเผิงไปพวกนั้นนะครับก็เป็นเหตุผลที่พวกเขายัง มีชีวิตดำรงอยู่ของตระกูลฉินในตอนไม่ใช่ว่าพี่ชายคนที่สองของพระเอกจะงงนะครับในตัวพระเอกเองก็รู้สึกงงเหมือนกันเนื่องด้วยที่ตระกูลเจออย่างนั้นมันเป็นเขตของจักรพรรดิชวนซึ่งจักรพรรดิชวนก็จะเป็นจักรพรรดิสาวสวยที่เป็นภรรยาของจักรพรรดิยูนั่นแหละครับผมปกติแล้วถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงพวกนั้นคงจะแค้นเขามากๆในการเข้าโจมตีตระกูลฉินอยู่แล้วในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไรถึงทำให้พวกนั้นยอมเข้ามาเป็นพันธมิตรกับพวกเขาได้แสดงว่ามันอาจจะมีการสมรู้ร่วมคิดของจักรพรรดิชวนรวมถึงจักรพรรดิเผิงแน่นอนพระเอกก็มีความสงสัยในตัวของจักรพรรดิอมตะทั้งสองของโลกปีศาจโลกอมตะนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่พระเอกจะมุ่งเดินทางกลับไปยังโลกปีศาจโลกอมตะของเขาในตอนนี้เพื่อที่เป็นความปลอดภัยของตระกูลฉินในโลกมนุษย์รวมถึงกับพี่ชายของเขาคนนี้พระเอกก็เลยได้มอบหุ่นเชิดดาบอมตะให้กับพี่ชายคนที่สองของเขาไปรวมถึงพลังหินคิดตันวิญญาณระดับสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกันเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีสมบัติอาวุธนี้อยู่ในการครอบครองแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าจะไม่มีใครหน้าไหนเข้ามากล้าต่อกรกับพวกเขาอย่างโลกมนุษย์เป็นแน่แต่ก่อนที่พระเอกนั้นจะได้ขอตัวลาออกไปจริงๆพี่ชายคนที่สองของพระเอกก็ได้แนะนำตัวชายหนุ่มคนหนึ่งให้กับพระเอกได้รับรู้ตัวเขานั้นเป็นชายหนุ่มจากตระกูลฉินเพียงแค่คนเดียวในหมื่นคนเท่านั้นที่มีความสามารถทางด้านพละกำลังความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายมากที่สุดก็เลยทำให้พระเอกที่ได้มาเจอกับชายหนุ่มผู้นี้แล้วตัวเขานั้นก็นึกถึงศิษย์ของเขาที่ตายไปนะครับก็อาจจะเป็นศิษย์ของเขาที่ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ก็เป็นได้พระเอกก็เลยขอรับชายผู้นี้กลายเป็นศิษย์ไปนะครับสอนเคล็ดลับวิชาสุดแข็งแกร่งมันก็จะเป็นวิชาการแปรผันของดวงดาวที่ตัวเขานั้นได้รับมาก่อนหน้านี้ส่งมอบให้กับชายหนุ่มคนนี้ไปเพื่อสืบทอดพลังของเขาต่อจากนี้และหลังจากที่พระเอกกล่าวลาเสร็จสับเรียบร้อยกับพี่ชายคนที่สองของเขาแล้วก็ได้มุ่งเดินทางกลับไปยังโลกปีศาจโลกอมตะเหมือนกันนะครับหลังจากที่พระเอกเสร็จภารกิจเกี่ยวกับวิหารลึกลับไปแล้วและก็ยังได้กลายเป็นเจ้าของสมบัติบรรพกาลของเทพเซอหยวนแล้วอีกด้วยในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาที่ทางเข้าวิหารลึกลับเพราะสถานที่แห่งนี้ถูกปิดผนึกเอาไว้เหล่าพวกปีศาจพวกมารรวมถึงกับพวกอมตะคนอื่นถึงเจ็ดคนในการปิดผนึกสถานที่แห่งนี้ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในวันนี้พระเอกก็ไม่อยากจะปิดกั้นมันต่อไปถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสามารถเข้าไปก็สามารถเข้าไปได้ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องมาปิดกั้นแบบนี้แต่พอพระเอกมาถึงเท่านั้นแหละครับผมมันก็มีเสียงของใครบางคนได้ไล่พระเอกนี้ออกไปจากที่นี่เพราะเนื่องโดยที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับอนุญาตไม่มีใครสามารถเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ได้แม้แต่คนเดียวถ้าเกิดว่าเจ้ากล้าขัดขืนแล้วล่ะก็เจ้าน่ะเจ็บตัวอย่างแน่นอนคิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมนะครับพระเอกก็เลยได้นำเอาหอกของเขาออกมามันก็จะเป็นหอกคันเชียที่ได้รับมาจากท่านเทพเซอหยวนในตอนนี้พระเอกเปิดใช้รูปแบบวิชามังกรแดงในการเข้าโจมตีพลังบาเรียที่ทั้งขึ้นมาในการปกป้องวิหารลึกลับแห่งนี้เอาไว้ในด้านการโจมตีความแข็งแกร่งของเพกที่มาอยู่จุดสูงสุดของระดับจักรพรรดิอมตะแล้วพร้อมที่เลื่อนขึ้นไปสู่ในระดับดินแดนเทพนะครับในตอนนี้การโจมตีที่มันรุนแรงเหล่าจักรพรรดิอมตะทุกคนที่คอยปกป้องสถานที่นี้เอาไว้ พวกเขาเองก็ไม่สามารถทนทานได้นะครับถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันแต่การที่พวกเขานั้นหลุดออกมาไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นจะมีความแค้นกับพระเอกแต่อย่างใดแถมก็ยังได้กล่าวขอบคุณพระเอกในการปลดผนึกไปในครั้งนี้ในด้านความแข็งของพวกเขาที่ติดอยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะขั้นหกมานานแสนนานพอได้เห็นเทคนิคพลังของพระเอกแล้วพวกเขาเองก็มีแรงฮึดสู้ที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งและก็ยังได้กล่าวชื่นชมในความแข็งแกร่งของพระเอกไปอีกด้วยกล่าวขอบคุณพระเอกที่ออมแรงไว้ชีวิตพวกเขาไปในครั้งนี้ก็จะมีพระเอกเป็นไอดอลแล้วนะครับสำหรับพวกเขาและภาพก็ตัดมาทางด้านของลุงเฟิงและก็พ่อของพระเอกจากที่ทั้งสองได้ขึ้นมายังโลกอมตะโลกปีศาจนี้ก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับผมไม่คิดเลยว่าจักรพรรดิชวนจะทำการดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีทั้งทั้งที่พวกเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไรยังไงกันแน่แถมข่าวข่าวที่พวกเขานั้นเคยได้ยินมามันก็ยังมีคนที่มีนามว่าฉินอยู่คนหนึ่งทำการโจมตีฆ่าจัดการจักรพรรดิอยู่ไปคือเสียงมากมายในโลกปีศาจอมตะแห่งนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นฉินอยู่จริงๆจักรพรรดิชวนคงไม่ดูแลพวกเขาแบบนี้เป็นแน่ก็อาจจะตีตัวเป็นศัตรูกันเลยก็ว่าได้แต่พวกเขาเองก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับแต่ระยะเวลาไม่นานพระเอกก็มาถึงที่นี่พอดีพระเอกที่ตามหาพ่อของเขาก็ได้มาเจอจนได้นะครับของที่ได้มาเจอกับลูกชายของเขารวมถึงหลานชายก็ถึงดีใจมากๆไม่คิดเลยว่าจะได้มาพบกันอีกครั้งแถมเมื่อพระเอกได้พูดคุยเรื่องราวอะไรต่างๆเล่าให้กับท่านพ่อท่านลุงของเขาได้ฟังแล้วเรียบร้อยพวกเขาเองก็ต่างพากันงงมากกว่าเดิมนะครับไม่ใช่แค่ลุงเฟิงและก็พ่อของพระเอกพระเอกเองก็งงเหมือนกันนะครับเนื่องโดยที่ตัวเขานั้นทำการโจมตีจัดการฆ่าจักรพรรดิอยู่ไปแต่จักรพรรดิชวนที่เป็นภรรยาของจักรพรรดิอยู่นั้นดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีคนที่มาจากตระกูลฉินทุกคนจะต้องถูกดูแลเป็นอย่างดีในโลกอมตะปีศาจพวกนี้ก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นแสดงว่าจักรพรรดิชวนจะต้องมีแผนการบางสิ่งบางอย่างในการล่อให้พวกเขาดีใจและก็ต้องตลบหลังอีกครั้งแน่นอนในตอนนี้ก็คงจะต้องทำได้เพียงแค่คอยดูอยู่ห่างนั้นถึงแผนการของจักรพรรดิชวนที่กำลังทำต่อจากนี้และหลังจากที่พระเอกได้พูดคุยกับท่านพ่อท่านลุงของเขาเรียบร้อยในตอนนี้พระเอกก็มุ่งเดินทางมาหาศิษย์พี่ลั่วอยู่นะครับซึ่งศิษย์พี่ลั่วอยู่ก็จะเป็นคนที่เคยพบเคยเจอพระเอกมาก่อนทั้งสองเคยกินเหล้าร่วมสาบานเป็นน้องกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้พระเอกก็เลยได้กลับมาหาศิษย์พี่ลั่วพบปะพูดคุยกันตามปกตินะครับแต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันไปมันก็มีอีกคนนึงที่มุ่งเดินทางมาหาพระเอกแล้วแม่นางคนนี้ก็จะเป็นแม่นางหลิงนะครับตัวเธอก็มีความแข็งแกร่งมากๆจนพระเอกก็สัมผัสได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเทพมนุษย์แล้วนะครับก็ยังเป็นเทพมนุษย์ขั้นสูงอีกด้วยพร้อมที่จะกลายเป็นเทพสวรรค์แล้วในตอนนี้แต่ตัวเธอก็ได้ส่งกระแสจิตมาบอกพระเอกนะครับว่าห้ามเปิดเผยความลับความแข็งแกร่งของเธอให้กับพี่ลัวเฉินได้รู้เป็นอันเด็ดขาดพระเอกก็เลยได้ยอมปกปิดความลับนี้เอาไว้และเนื่องด้วยที่แม่นางหลิงก็อยากจะมาพูดคุยพบปะกับพระเอกเป็นการส่วนตัวศิษย์พี่ลัวก็เลยได้ขอตัวลาออกจากพระเอกไป ซึ่งการที่ตัวเธอมาหาพระเอกในครั้งนี้ก็เนื่องด้วยที่ตัวเธอจะมากล่าวลาพระเอกเหมือนกันหลังจากที่ตัวเธอนั้นได้ลงมาจากโลกเทพมาอยู่ในโลกปีศาจโลกอมตะแห่งนี้ก็ต้องกลับขึ้นไปแล้วก็คงจะไม่ได้มีโอกาสหรือว่าอาจจะไม่ได้พบเจอกับพระเอกอีกเลยแต่ถ้าเกิดว่าพระเอกขึ้นไปยังโลกเทพก็คงจะได้เจอกับเธออย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปเหมือนกันเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่พันปีเท่านั้นก็สามารถมีความแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งของเธอได้แล้วอีกไม่นานก็คงจะไปยังโลกเทพได้ตัวเธอก็ยังได้บอกความจริงกับพระเอกไปเหมือนกันนะครับสมบัติที่ตัวเธอได้ไปเจอกับพระเอกก็คือหอคอยเจียงหลานเป็นสิ่งที่ลุงหลานมอบให้และลุงหลานก็จะเป็นลุงของเธอแม่นางหลี่เอ๋อก็จะเป็นพี่สาวของเธออีกทีนะครับผมการที่ลุงหลานยอมมอบสมบัติหอคอยเจียงหลานสมบัติที่ล้ำค่ามากๆให้แก่พระเอกไปแสดงว่าตัวลุงหลานเองจะต้องมองเห็นความสำคัญในตัวพระเอกมากแน่นอนแถมในตอนนี้ก็ยังมีเหล่าชายหนุ่มมากมายคอยจับต้องหมายปองพี่สาวของเธอเอาไว้แต่คนที่จะได้รับเลือกก็คงจะต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ก็มีความมั่นใจยอมรับในตัวพระเอกให้กลายเป็นพี่เขยของเธอแต่ก่อนที่ตัวเธอจะได้ขอตัวลาออกไปเธอก็ได้บอกกับพระเอกไปนะครับว่าสมบัติหอคอยเจียงหลานที่พระเอกนั้นมีอยู่ในการครอบครองถ้าเกิดว่าขึ้นไปยังโลกเทพห้ามให้ใครเห็นเป็นอันเด็ดขาดแต่ก็ยังไม่ได้บอกความลับทั้งหมดนะครับมันก็จะมีคุณย่าหัวหลานมาหยุดเธอเอาไว้ห้ามบอกความลับไปทั้งหมดก็ได้บอกพระเอกไปเพียงแค่ว่าห้ามให้ใครเห็นเป็นอันเด็ดขาดอย่างโลกเทพถ้าเกิดว่ามีคนเห็นมันก็อาจจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นก็เป็นได้ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่เป็นความลับไปเท่านั้นสำหรับพระเอกนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบลุงลางจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกเทพเลยก็ว่าได้เลยครับและเนื่องด้วยในความแข็งแกร่งของพระเอกรวมถึงศิษย์น้องของเขาทั้งสองคนมีความสามารถที่จะขึ้นไปยังโลกเทพได้แล้วถ้าเกิดว่าพวกเขาทั้งสามสามารถผ่านภัยพิบัติกฎสวรรค์ไปได้พวกเขาเองก็จะได้ก้าวขึ้นไปยังโลกเทพได้เลยในตอนนี้ก็ยังมีภารกิจที่ต้องทำนะครับเนื่องด้วยที่ความแค้นของเสี่ยวไห่นั้นก็อยากจะจัดการกับจักรพรรดิเผิงมากๆไม่สามารถจัดการได้สักทีถึงแม้ในความความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้จะเทียบเท่าจักรพรรดิเผิงไปแล้วก็ตามนะครับแต่เนื่องด้วยที่จักรพรรดิเผิงมีสมบัติในตัวของเขาเลยทำให้ในด้านความเร็วของจักรพรรดิเผิงเร็วจนกว่าตัวเสี่ยวไห่ไม่สามารถตามทันได้เลยนะครับไปโจมตีทีไรดีก็หนีตลอดนะจักรพรรดิเผิงแต่เรื่องนั้นพระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่อย่างใดในด้านความแข็งแกร่งของเขารับรองได้เลยว่าจะสามารถจัดการจักรพรรดิเผิงได้แน่นอนทั้งสามในตอนนี้มุ่งเดินทางไปหาจักรพรรดิเผิงเลยแถมเมื่อเสี่ยวไห่ได้มาเจอจักรพรรดิเผิงแล้วไม่รอช้าในการเข้าโจมตีจักรพรรดิเผิงไปแบบรัวซึ่งจักรพรรดิเผิงเองก็ไม่ได้สู้นะครับผมหนีตลอดนะครับในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ไล่ตามเท่านั้นนะครับเสี่ยวไห่แต่สุดท้ายก็ตามไม่ทันแต่ในระหว่างที่ตัวเขานั้นกำลังพุ่งหนีออกไปจากเสี่ยวไห่ในตอนนั้นเองพระเอกก็มาถึงพอดีในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกสามารถควบคุมห้วงอวกาศอย่างโลกปีศาจโลกมาตะได้แล้วในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าเพียงแค่กระดิกนิ้วกระดิกมือเท่านั้นนะครับจักรพรรดิเผิงไม่สามารถหนีหลุดรอดออกไปได้โดนพระเอกกดตัวเอาไว้ได้ในที่สุดซึ่งจักรพรรดิเผิงที่ได้รับรู้ถึงความสามารถความแข็งแกร่งของพระเอกตัวเขารู้ได้เลยว่าไม่สามารถเอาชนะได้แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าจะฆ่าข้า ก็ฆ่าข้าได้เลย อย่ามาทำให้ข้าอับอายเช่นนี้ แต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้คิดจะฆ่าด้วยมือของเขาเอง ยื่นข้อเสนอให้กับจักรพรรดิเผิงไป ถ้าเกิดว่าตัวเจ้านะยินดีที่จะสู้กับศิษย์น้องของข้าแล้ว เจ้านะสามารถสู้กับเขาตัวต่อตัวข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวเป็นอันเด็ดขาดถ้าเกิดเจ้าสามารถเอาชนะเขาได้ข้าก็จะยอมปล่อยเจ้าไปเหมือนกัน เข้าทางจักรพรรดิเผิงเลยนะครับ เป็นทางเดียวที่เขานั้นจะสามารถหนีรอดออกไปได้ ตอบตกลงที่จะเข้าสู้กับเสี่ยวไห่ไปจบไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับผม อีกแค่ สอง อี พี เท่านั้นเดี๋ยวจะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามไปให้ทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า เดี๋ยวตอนหน้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้เลยละกันนะครับ บ๊ายบาย